คุณสัมผัสไม่ได้ถึงเอ่อความมีชีวิตชีวาของมัน คุณคุณพอจะรู้ใช่ไหมว่าเดือนเดือนเนี้ย แถวเนี้ยเมืองเนี้ยมีคนหายนะ
เออจะว่าไปแล้วก็เอารูปใบเดิมให้ เออคุณเคยเห็นคนคนนี้ในเมืองบ้างไหมครับ
แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเพราะว่ามันทั้งเมืองมันเงียบอะค่ะ
ยังไงก็ระมัดระวังตัวแล้วกันนะครับ
ก็สังเกตเห็นแขนเขาว่าแบบมันแปลก
มือของเขาอ่ะไม่ใช่มือเรียวแบบอย่างนี้นะ มันดูหนา ใหญ่ป้าน แล้วก็นิ้วอ่ะมันเหมือนจะสั้นๆหน่อย
เฮ้ย ผมว่าเขาแน่ๆที่เอาของของผมไป
อ่าด้วยความโมโหชักปืนปัง